คือบุญที่จะได้สูงสุด
ได้อย่างมีคุณภาพนะครับเราผ่านการประเมินในระดับภูมิภาคมาตลอดเลยนะครับ
ขอให้ทุกท่านเวลากวนข้าวมัทุปายาต
แล้วก็
ให้อยู่เหนือลมนะครับ
สิบปีแล้วนะครับสำหรับการจัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษานะครับ
ให้อยู่เหนือลมและกวนไปในทางเดียวกัน
พ่อแม่พี่น้องท่านแขกผู้มีเกียรติบางท่าน
แล้วก็ขอให้อยู่เหนือลมเพราะ
บางแม่แม้กระทั่งเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่า
จะได้มีสมาธิในการกวนข้าวมัทุปายาต บางท่านกวนเสร็จแล้ว
นาฏศิลป์นครศรีธรรมราชเราส่งเสริมระดับมัธยม
ก็คิดเชื่อว่ามันเป็นก้อนแล้ว
สิบปีแล้วนะครับ
ที่เป็นผู้ริเริ่ม นะครับประเพณีกวนข้าวที่นี่นะครับที่จริงก็กวนอยู่หลายวัดหลายพื้นที่นะครับแต่โกแอดก็ นำมาที่สวนศรีธรรมโสราชเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างบุญสร้างกุศล นะครับต้องกราบขอบพระคุณคุณจิมมี่ชวาลา ซึ่งเป็นสุภาพบุรุษที่ทุกคนหรือชาวนครศรีธรรมราช รู้จักกันดีว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี มี พรหมวิหารสี่นะครับคือมีความเมตตากรุณา ทุกผู้ทุกคน
สัพพะเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุ รักขันตุ ขอให้ท่านลูกศิษย์ชุดนี้
นะครับแต่ช่วงเวลาไม่กี่อึดใจข้างหน้านี้นะครับจะเป็นการแสดงแบบ
ได้บรรลุในการสวด
นาฏศิลป์แบบไทยๆที่เป็นทั้งนาฏศิลป์แบบภาคกลางและนาฏศิลป์ที่เป็นการแต่งกายของเรานั่น
มนต์ครั้งนี้และอธิษฐาน สุดท้าย อากาศสมิง พระพุทธคุณัง
ระบำนกกรง
ทา
ได้ออกมา ดนตรีเครื่องดนตรีในโซนของภาคใต้นะครับคืนนี้
ขอให้พ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง
มีทั้งภาคใต้ตอนล่างนะครับนั่นก็คือกลองระนาบนะครับและก็ภาคใต้ตอนบนไม่ว่าจะเป็นกลองชุดไม่ว่าจะเป็นทับนะครับ
ทุกๆคนทุกๆท่าน ได้มีความสุขกับการได้กวนข้าวมัทุปายาต ได้มีส่วนร่วม
เราก็
มีส่วนยืน
เราบรรเลงกันสดๆตรงนี้ดีอยู่นะครับเนื่องจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช
ดูแลและสวดมนต์พร้อมกัน การกวนข้าวมัทุปายาต
มี ชุด
ถ้าดีที่สุดก็
หรือว่ามีรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนนะครับ
ควรจะสวด บทอิติปิโสภควาไปด้วย
ที่ผสมผสานนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นบ้านของเราเองหรือที่เป็น
นะครับ แล้วก็พยายามอยู่เหนือเหนือลมนะครับจะได้กวนข้าว
นาฏศิลป์ของจังหวัด มา และ
ยามปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ขออนุญาตประชา ด้วยนะครับ
ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตอนนี้นะครับเจ้าที่นะครับด้านหน้ายังคงมีที่นั่ง
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
แต่ในส่วนของ โต๊ะรับประทานอาหารที่นั่ง
ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
กับพื้นนะครับรู้สึกว่าปีนี้ ผู้คน
อิติปิโส
ครับจบไปกับชุดการแสดงระบำตามกิติพัฒน์นะครับ พี่เที่ยวมาไล่ตำบล ยิ่งงามสักคนน้องเอ๋ยยังหาไม่ได้ น้อยเ